ก่อนเข้ามาเนี่ยก็คิดว่าคงไม่ได้แตกต่างกัน พอนัดก็มาปุ๊บเนี่ยก็แปลกใจเล็กน้อยตอนที่น้องที่โทรศัพท์นัดหมายบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องมีเวลาประมาณสักสามชั่วโมง ผมว่าแว่นของ ISOPTIK เองอะครับมันเกิดขึ้นตั้งแต่กระบวนการตัดละ ด้วยความที่มันมีความละเอียดความใส่ใจในแง่ของตัวเลขค่าต่างๆ ผมนโรดม วาณิชฤดีครับ ตอนนี้อายุ สี่สิบแปด ปี เป็นวิทยากร เป็นที่ปรึกษาให้กับเจ้าของกิจการในเรื่องของการบริหารความมั่งคั่ง การปรับโครงสร้างธุรกิจ การวางแผน holding เงินปันผล บริษัทฟินฟันครับ ผมเริ่มมีปัญหาสายตาตั้งแต่ประมาณอายุ สิบแปด ช่วงเข้าเรียนมหาวิทยาลัย น่าจะเกิดจากเตรียมตัวสอบ entrance สมัยก่อน ทำให้เราใช้สายตาเยอะ จริงผมไม่ได้เป็นคนสายตาสั้นเยอะมาก ก็เห็นปกติ แต่ว่าเราขับรถเราเริ่มรู้สึกถึงความไม่มั่นใจ ช่วงที่ก่อนจะเข้ามา ISOPTIK เองเนี่ย ก็มีคุยกับพี่ที่รู้จักกัน แล้วก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะไปตัดแว่นใหม่ เพราะว่ารู้สึกแว่นเดิมเนี่ยค่าสายตามันเริ่มเปลี่ยนละ แกก็เลยแนะนำว่าเออเนี่ยลองเข้ามา ISOPTIK สิ แกก็ใช้ที่นี่อยู่ ก็เลยมีโอกาสได้นัดหมายเข้ามาลองดูครับ ตอนแรกก่อนเข้ามาเนี่ยก็คิดว่าคงไม่ได้แตกต่างกัน พอนัดก็มาปุ๊บเนี่ยก็แปลกใจเล็กน้อยตอนที่น้องที่โทรศัพท์นัดหมายบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องมีเวลาประมาณสักสามชั่วโมง ปกติเนี่ยใช้เวลาวัดสายตาจริงผมว่าน่าสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เลือกกรอบอาจจะนานกว่า แต่ว่าที่เนี่ยใช้เวลากับการวัดจริงๆ สอง ชั่วโมงกว่าได้เลย ผมว่าแว่นของ ISOPTIK เองอะครับมันเกิดขึ้นตั้งแต่กระบวนการตัดละ ด้วยความที่มันมีความละเอียดความใส่ใจในแง่ของตัวเลขค่าต่างๆ มันทำให้มั่นใจในการใช้แว่นตามากกว่าเดิม วันหนึ่งที่เราจ่ายเงินกับค่าทำแว่นในราคาหลายหมื่น รู้สึกให้มันคุ้มกับการที่เราซื้อมาจริงๆ เลนส์ที่ตัดมาเนี่ยมันค่อนข้างดี มันทำให้เรา save สายตาเราด้วยนะครับ แว่นตาตัวกรอบที่เลือกมีความเบาใส่สบาย